สวัสดีครับ ของดีอีสานอาหารบ้านนอกครับผมมื้อนี้พามายามแห้วครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพามายามแห้วหนูครับตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้าครับผม ไป โอ้นี่ อ้าว ถือแล้วครับพี่น้องครับ เอา หลังแรกกระมานละบัดนี่ โอ้เฮ้ โอ้โหมาแล้ว หลังแรกครับพี่น้องฮะ หลังแรกครับ อ้าวได้มาหนึ่งแต้มแล้วครับนี่ ไปกันต่อครับไปกันต่อ แต้มหนึ่งเลยครับได้มาแล้วหนึ่งแต้มครับ ยามหลังต่อไปครับ โอ้ กับฟ้าผ่าครับพี่น้องครับ ฟ้าลั่นทำงานแล้วตัวนี้ นี่ นี่หนึ่งอีกหนึ่งแต้ม ฟ้าลั่นอีกหนึ่งแต้มครับ เฮ้ยโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลย ฟ้าลั่นอีกหนึ่งแต้มครับนี่ สองแต้มแล้วครับโอ้หมันมานี่ หมันแล้วหมันแล้ว หมันแล้วหมันแล้ว เอาแล้วครับผมสองแต้มสองแต้มมานี่ เฮ้ย กับฟ้าผ่าหนึ่ง กับหอยอันหนึ่งแล้วไปยามกันต่อครับ โอ้ บ่ถือลังนี่บ่ถือ อุ้ยฮะ บ่ถือครับลังนี่ โอ้ลังนี่ก็บ่ถือ มันมีสองตัวหันบ่วะ ฮะ กูมาเบิดแล้วบ่
เจอกันเราเจอกัน
ห้าหกอันห้าอันนี่แหละ
นั่น
ห้าอันพอดีอยู่หันสอง
สอง
เออนี่สาม
เอา
เอา ไปรุ่นอีกไม้หนึ่งครับ ไปรุ่นกันต่ออีกไม้หนึ่ง นะครับมารุ่นไม้ไหมครับผม รุ่นไม้ไหมกัน โอ้ใส่ไปนี่หลังหนึ่งครับพี่น้อง อ้าวโดนแล้วครับโดนแล้วอุ้ย แต้มที่สามเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ โอ้ยพี่น้อง อ้าว โดนแล้วครับ อีกแต้มที่สามอึ๊บอุ้ยนี่ครับ เป็นยังไง โอเคโอเค ใส่ไปลังเดียวครับนี่ ใส่ไปทอเดี๋ยวไปเบิ่งกันดีครับอีกไม้หนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งอีกหมองหนึ่งครับ นะครับอีกไม้หนึ่งครับนี่ เอ้าถือแล้วครับพี่น้อง โอ้ถือแล้วเอ นะครับ โอ้มันอีกแล้วครับนี่แต้มที่สี่ แต้มที่สี่ของมือนี่ ไปอีกหนึ่งแต้ม อีกหนึ่งตัวครับผม หนูหน่อย เห็นปะ เอาลวดนะ
สามล่างแล้ว
ฮะ
สามล่าง
นี่ลังหนึ่ง โอ้บ่ผ่านเลย แหวลวด แหวลวดแหวลวด
นี่
นี่ลังหนึ่ง
ล่างหนึ่ง สี่ล่างแล้ว เพื่อเอาที่เท่าเดี๋ยวก็
นี่นี่ตัวลังนึง เอาละบ่นี่
ก็ว่าเอาเดี๋ยวบอกว่า
ห้าหก เอาถือนี่ เอานี่งูน้ำนี่ หกเน่นบ่ ก็ว่าใหญ่มันไปนี่ละลังหนึ่ง
กี่ตัวละ
ฮะ
กี่ตัวละ
บ่ได้เอาบ่ ลังลังลังสุดท้ายเอาบ่
หาเรื่องเอาค่อยเอาแค่นั้นแหละ
นี่ลังหนึ่ง
เอาแล้ว
นี่ลังหนึ่ง
เอาแล้วนะ
นี่ลังหนึ่ง โดนบ่ มันมันถือแล้วบ่
เอาบุดูโล หิวะหิวะ
ฮะ
หิว
นี่นี่ นี่ ถือครับพี่น้องครับ
ปิดจบ
ปิดจบไม้นี่เลยตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งผลงาน บรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้าครับ ไปครับผม
หนูเข่า
ฮะโมเมนต์หนูพุกน่ะ นี่ครับ อันนี้ตัวหนึ่งเออ สองแต้ม หนูกำลัง หนูรุ่นด้วยกันบ่ได้เนาะเนาะ สาม ใส่ตัวที่สี่ปุ่นบัก บักไง
น้องมีที่ตกเหี่ยว
บอนนั่นแหละ เอาเร็วๆ โอ้ได้สี่แต้มครับพี่น้องครับ อ่ะ เอาไปทำนี้ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพอกันครับผมสวัสดีครับ